ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่โอและเพื่อนพี่น้องมังกรน้ำใจทุกทีมทั่วประเทศวันนี้พี่โอมาเจอมิตรภาพดีๆใหม่แล้วนะครับเราให้ความรู้แนะนำสิ่งดีๆนะครับขอโทษชื่ออะไรครับผม
โอเคครับ ผมต้นเล็กครับ
ต้นเล็กนะครับผมอยู่ร้านอยู่ที่ไหนครับผมร้าน
ครับผม อยู่ตึกมิตรจตุจักรฮะร้าน Interfish Thailand Shop
ครับ ครับผมร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตามห้างครับแต่วันธรรมดาประมาณ10 โมงเช้า
ครับ
ถึง2 ทุ่ม
ครับผม
ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ10 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครับผม
ครับผมอ๋อมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
เบอร์มีครับแต่ว่าผมไม่ได้นั่น
อ๋อ
ต้องลองอีกทีหนึ่ง
ว่าเผื่อลูกค้าเนอะลูกมีอะไร Facebook มีอะไรที่ติดต่อได้ไหมเผื่อลูกค้าสนใจ
อ่า ถ้า Facebook นะครับก็มาที่ Interfish Thailand Shop ได้เลยครับ
ที่เราพิไทยแลนด์ ครับผม
นะฮะ
อืมครับผม ครับนึกอยากจะมาสัมภาษณ์เขาเอาเป็นยังไงบ้างครับตลาดปลาปลากัดชั่วโมงนี้
นะ คือตอนนี้ตลาดประกาศก็คือทรงตัวครับไม่ถือว่าหวือหวาเหมือนเมื่อก่อนเพราะช่วงโควิดมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มมา
ครับผม อืม ครับผม
นะฮะ
แล้วก็ช่วงนี้ปลาอะไรจะขายดีครับ หางสั้นหางยาวหรือว่าคละกันไปครับ
มัน ค้ากันครับมันขึ้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
อืม
นะฮะ ในการเล่นประกาศผมขอแนะนำอย่างหนึ่งคุณอย่าไปเกาะกระแส
ครับผม
เพราะนะลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยผมใครถามผมเรื่องกระแสปลาตัวไหนมาผมจะแนะนำว่าคุณชอบตัวไหน
ทำตัวนั้น
นะเล่นตัวนั้น
อืม
คุณอย่าไปเกาะกระแสตราบใดถ้าคุณเกาะกระแสคุณจะล้นบ้าน
ครับ อ่า <laughs> ใช่นะครับปลางอก
นั่นนะฮะ จะล้นบ้านครับ
<laughs> ล้นบ้านจริงๆแล้วก็ไอ
อ่า
ตลาดต่างประเทศเนี่ยประเทศไหนที่ว่านิยมปลาของเราเยอะครับโซนไหนยุโรปเอเชียหรือว่า
ก็ ทั่วไปครับตอนนี้
ทั่วไปเลยใช่ไหมฮะ
บ้านเราเป็นนำออกประมาณ80 70กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง80%
อืมอืมนั่นแหละครับถึงว่าเฮ้ยมันมีช่องว่างอยู่นี่คนรุ่นใหม่อะไรเข้ามาหรือว่าข้าราชการเกษียณอายุเนาะอยากจะมาทำอยากเป็นอะไรคุณจะเป็นรังปลาส่งให้ฟาร์มใหญ่ก็ได้อะไรก็ได้นะมันมีช่องทางของทำมาหากินของมันนะครับเนาะแต่ว่าเอ้ยอยาก
นำออก ใช่
รู้ว่ามันยุ่งยากไหมครับที่จะเข้ามาอยู่ในวงการปลากัดแล้วเราจะทำเป็น
ถามว่ายุ่งยากไหม
อาชีพเสริมหรือว่าเป็น
อาชีพเสริมก่อนดีกว่า
ดีกว่าเนาะอืม
นายใช่ครับผมแนะนำว่าเป็นอาชีพเสริมก่อน
ครับผม
นะครับแล้วก็กลับมาเป็นถ้าคุณปรับตัวได้ค่อยปรับเป็นอาชีพหลัก
ครับผม ครับผม
นะฮะตรงนั้น
แล้วก็ไออย่างที่มาประจำร้านที่นี่ครับได้ข้อได้ประสบการณ์ได้อะไรมั่งเจอลูกค้าอะไรมั่งนะครับ
หลากหลายฮะลูกค้า
หลากหลายเหมือนกันเนาะ
หลากหลาย
หลายหลายหลายอย่างที่เข้ามาอยากจะเลี้ยงไว้ดูเล่นอาจจะเลี้ยงไว้สั่งไปทำการค้าอะไรพวกนี้ได้
ใช่ ก็มีฮะหลากหลาย
ชีวิตลงตัวอย่างครับคิดว่าตอนชั่วโมงนี้
ในวงนี้ ชั่วโมงนี้
มีความสุขกับงานที่ทำไหม
ก็โอเคนะครับ
เนาะผมว่าเนี่ย
ในช่วงหนึ่ง
อืม
นะฮะ
มันเป็นความสุขทางเราจะหาวิธีการอย่างอื่นได้
วงนี้คือความสุขทางใจ
อืมครับ
ในการเลี้ยงปลานะครับเป็นความสุขทางใจ
ครับ อืมครับครับ
นะครับเหมือนกับเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
<laughs> ความสุขของคนหาได้เนาะอ่ยู่ที่เราพอใจหรือเปล่า
ใช ใช่ ใช่
หาตัวตนให้เจอนะแล้วเออความสุขตรงนี้ของเรานะ
ใช่ครับ
อาจจะถึงเวลาอาจจะไปขยับย้ายอย่างอื่นได้
ใช่ตรงนั้นอ่ะ ก็คือ
นะผมว่าเออนะชีวิตเราลงตัวได้ยังไงวะ <laughs> นะแต่หาคนค้นหาตัวตนให้เจอนี่ความสุขเรานะหรือว่าเราทำตรงนี้ก่อนอาจจะไปขยับขยายที่อื่น
อ่า อ่าฮะ
ผมถึงว่าเข้ามาในวงการปลากัดมันได้แง่มุมแง่คิดอะไรหลายๆชีวิตของคนนะ
วงการประกาศผมถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวทุกวงการ
ใช่เขาไม่มีทุกวงการครับ
วงการทุกวงการน่ากลัวหมดแต่คุณจะยืนตรงไหนของวงการแค่นั้นเองครับ
บาดแผลและรอยยิ้ม <laughs> บาดแผลและรอยยิ้มเจอหมดอะครับแต่คุณจะปรับตัวยังไงเนาะทางหนีทีไล่ยังไงอยู่ที่สมองแล้วก็เพื่อนที่คุณคบนั่นแหละครับนะคุณจะเจอยังไง
ใช่ ใช่ครับตรงนั้น อ่าฮะ ใช่ครับ
อย่างผมมาเนี่ยมาสัมภาษณ์มาแล้วผมก็รู้จักตัวตนเขาในแบบนึง
อืม อ่าฮะ
ใช่ไหมครับเราก็ได้เรียนรู้เขาละมาอีกครั้งหนึ่งก็เรียนรู้ไปเรียนรู้ไปไปเรื่อยๆนะครับเนาะเราไม่ได้หวังอะไรหรอกทำคลิปไปเผยแพร่ให้น้องๆมีเกิดแรงบันดาลใจนะคนอยากมาเลี้ยงเกิดแรงบันดาลใจเว้ย
อ่าฮะ
มันไม่ต้องอายครับที่จะถามไม่รู้ก็ถามเถอะนะ
ใช่แต่วงการประกาศเนี่ยผมแนะนำก่อนนะว่าคือคุณสามารถเพาะปลาได้แต่มันไม่ได้ขายได้ทุกตัวที่เป็นราคา
ครับ อ่า อ่า
คอกหนึ่งถ้าคุณเพาะมาได้ประมาณ100ถึง 300ตัว
ครับ ครับผม
พระเอกในคอกคุณจะมีแค่ประมาณ10 ถึง 20ตัว
10%นะประมาณนะ
ใช่ครับประมาณ10%ที่เป็นพระเอก
ครับ
แต่ที่เหลือมันจะเป็นตัวเป็นตัวโจ๊กเป็นตัวโกงไป
ตัวลองไปคุณจะทำยังไงถ้าทำเป็นเงินทุนคืนมาได้
ตัวรองไป นั่นนะฮะ ใช่
อย่างที่เขาว่าไอ้ต้นทุนการเลี้ยงปลากัดดีกว่าไปเลี้ยงกุ้งเดี๋ยวเลี้ยงบ่อใหญ่ๆใช่ไหมครับต้นทุนมันถูกกว่า
ต้นทุนน้อยกว่าฮะ
ผมถึงมองจุดนั้นนะครับเอ๊ะทำไม
ต้นทุนน้อยกว่า
ต้องเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเป็นบ่อใหญ่พวกนั้นเป็นปลาเศรษฐกิจมันขายได้จริงอะไรจริงแต่ว่าการลงทุนมันจะสูงความเสี่ยงก็สูง
การเพาะปลากัดคุณสามารถมีเนื้อที่
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณอยู่คอนโดคุณก็สามารถเพาะได้
ครับ คือโจทย์คือทำใจทำปลาไงให้ถูกใจตลาดใช่ไหมฮะนั่นน่ะถูกใจตลาดปุ๊บคุณขายได้คุณได้ไปต่อ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ตรงนั้น
แล้วก็พัฒนาข้ามขั้นไปเรื่อยสักสองสามขั้นกว่าเขาจะไล่ตามคุณ
อ่าฮะ
นะ ต้องดังเราตลาดให้ถูกว่า
ใช่ฮะ
เพราะว่าประสบการณ์มีส่วนเยอะเนาะ
ใช่ ก็เยอะ
เพราะว่าเอ้ยหน้านี้ฤดูกาลนี้เดือนนี้กูจะทำอะไรวะ
แต่ อีกอย่างหนึ่งคุณสามารถจะตั้งสายคุณเองได้ไหมคุณมีความพย
อืมอืมครับครับ
ความอดทนไหม
ครับ
ของผม
ต้องไล่ F เท่าไหร่ครับ
ของผมอะ
อืม
ทำตัวเดียวสีเดียว
ครับ
ผมใช้เวลา4 ปี
อียอ F3 F3
เอฟและ
F3 เราเข้ามาคอร์สใหม่เหรอครับ อียอ
ผมใช้เวลา4 ปีในการทำแค่ตัวเดียวสีเดียว
อื ม
นะ
โอ้แล้วมีคำมุ่งมั่นยังไงครับถึงกล้าที่จะทำสายเดียว4 ปี
มันทุกอย่าง คำเดียว ทำไม่ได้
เหรอ
เจอคำนี้คำเดียวเองผมอะจริงๆ
เอ อ
ผมเจอคำนี้คำเดียวก็คือผมทำไม่ได้
อืมคำดูถูกเป็นแรงผลักดันเลยนะ
ใช่ฮะ
แล้วถึงว่าเอ้ย
เนี่ยถึงถาม
มันอยู่ที่จิตใจคนนะเอ้ยมันไปต่อได้ไหม
นี่ผมถามว่าคุณแน่ใจไหมว่าคุณจะเข้ามาในวงการนี้แล้วคุณจะพัฒนา
อืมครับ
ถ้าคุณว่าคุณคิดว่าคุณจะเข้ามาพัฒนา
ครับ
คุณถามตัวคุณว่าคุณ
พอไหม
อดทนไหมอดทนพอไหม
คำดูถูกคนรอบข้างครอบครัวนะเพื่อนฝูงหรืออะไรพวกนี้นะ
ใช่ ฮะ
นั่นแหละครับเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งนะครับที่คุณกล้าหรือไม่กล้าอยู่ที่ใจคุณต้องถามใจคุณเองให้ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ ว่าคุณจะยืนตรงเนี้ย
อ่า
แล้วคุณกล้าที่ว่าจะเสียเวลาตรงนี้ไหม
ครับ
ถ้าคุณโชคดี
ครับ
คุณทำ2F จบหรือ F เดียวจบ
อ่า <laughs> คนมือแม่นพอสมควรนะ
อ่าน่ะ อ่าน่ะ คือถ้าคุณโชคดีไง
ครับ
ผมก็เคยได้ F เดียวจบ
อืม
รอบเดียว
รอบเดียวแล้วต่อยอดไม่ได้เหรอหรือเขาโดนเหมาหมด
ไม่ฮะคือว่าต่อยอดได้แต่ว่าตรงนั้นอ่ะคือผมทำมาคือผมเป็นพวกจำพวกเมื่อก่อนเนี้ยคนเอาง่ายๆคืออยากรู้อ่ะ
อื
แค่อยากรู้
ม อยากรู้อยากเอาชนะมานะ <laughs> มาแค่ไหนวะ
อยากรู้แค่นั้นเองทำได้เสร็จก็พอแต่ถามว่าตรงนั้นน่ะเรายังมีความรู้ไหมเรายังอยู่
อื ม ครับ
ความรู้ยังอยู่กับตัวเรา
สามารถกลับมาทำได้อีกมันอยู่กับตัวแล้วรู้สายปลาแล้วมันเป็นยังไงแล้วตามเอากลับคืนมาได้นั่นแหละครับมันสำคัญที่สุดครับเรื่องสายปลานะครับเรื่อง
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ ใช่ตรงนั้น
connection ต่างๆเราจะดึงปลากลับมาทำต่อได้ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ฮะ ก็อยู่ในวงการก็ประมาณ20 ปีได้แล้วผม20 กว่าปี
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ